สวัสดีครับมาพบกับบ่าวมุ้ยออนทัวร์เก่าครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปนี้สิมาชม พาพี่น้องมาชม ระบบเสียงครับ หมอลำใจเกินร้อย ในฤดูกาล หกเจ็ดหกแปดครับ ปีนี้ครับ ใส่เสียงกลางอเมเจอร์นะครับ จำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใบนะครับ ทั้งหมดข้างละสิบสองใบ เป็นโฟไฮสองใบครับ เป็นกลางแหลม เป็นมิดไฮทั้งหมดสิบใบ สวยงามครับ สวยงามเลยทีเดียว ส่วนตู้เบสนะครับ ใส่เป็นช่อง Audio System นะครับ ของเฮียซางครับ โอ้ ตับแตกครับ พาพี่น้องครับไปชมมันไกลๆครับ เป็นตู้ double นะครับ double turbo โอ้โห เป็นดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วช้างออดิโอนะครับ อือหือเออเป็นบุญนะครับ ได้ได้จับ ได้สัมผัสครับ สวยงาม เป็นเทื่อแรกนะครับ ที่บ่าวมุ้ยได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องรับชมครับสำหรับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลนี้ครับเพิ่งเปิดฤดูกาลไปวังบ่โดนนี่ครับ โอ้เสียงกลางกันอย่างสวยเลยครับอเมเจอร์อเมเจอร์ประทายครับน่าจะเป็นเซตซ้ำกันครับกับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ของสาวน้อยสิมี ซุปเปอร์ไฮติดอยู่ทั้งข้างอีกข้างละข้างละเท่าไหร่ข้างละแปดบ่ครับ ผมก็จำบ่ได้คือกัน เพราะว่าผมก็เห็นแต่ในคลิปของเพิ่นที่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้ไปเห็นด้วยตาครับ มีโอกาสเดี๋ยวสิไปชมเบิ่งอยู่ครับ แต่ตอนนี้เบิ่งทีมงานใจเกินร้อยเราไปก่อนครับ สวยงามสวยงาม โอ้ อยากเข้าไปถ่ายขุมพลังให้เพิ่นเบิ่งนี่ครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ไปถ่ายบ่ มาชมอีกข้างหนึ่งครับ ชุดเครื่องเสียงของทีมงานใจเกินร้อยครับ ก็บ่มีหยังแตกต่างจากฝั่งนั้นนะครับ คือกันครับ โอ้ พวงมาลัยอาจารย์ช้างยังยังอยู่ตัวนี่ครับ ผมเห็นในคลิปอยู่อาจารย์ช้างเพิ่นมาเจิม มาอั่นห้อยพวงมาลัย เอาฤกษ์เอาชัย โอ้ สุดยอดสุดจัดสุดจัดครับ เสียงกลางก็เป็นอเมเจอร์คือกันครับ ส่วนจำนวนใบก็ซ้ำกันกับข้างนั้น สวยงามสวยงาม ทีมงานคอนวอยหมอลำใจเกินร้อยก็หลายคือกันครับ บรรยากาศคนมาปูสาดจับจองพื้นที่ก็มีมาเรื่อยๆครับกำลังมามีมาอยู่ครับพามาเบิ่งสาดนี้ครับว่าเป็นของไผปาดดังธนากรหีบทองครับร้านดังธนากรหีบทองโลงทองมาเองจากอำเภอนาว่ามาจากนครพนมเหมือนตัวนี้พี่น้องอ่าเอาโลงทองก็มาแล้วครับวันนี้ บริการรับจบครบที่ดังธนากรครับพามาชมในส่วนมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ใส่ฟิวก็มีนะครับ ใส่ฟิวก็มีหน้าเวทีกันนะสิจำนวนสี่ใบนะครับ เจ เอ็น จี เป็นตู้ไล่อาเล่นะครับ ไล่อาเล่สิบสองนิ้ว โอ้ไกลแล้วครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือไฟแสงสีครับ ฉากครับ เรียบร้อยครับ เหลือไฟแสงสี จอ แอล อี ดี ก็ เหลือด้านข้างครับกำลังทำงานนะครับ ว่าสิพา พี่น้องเขาไปชมเบิ่งระบบ ขุมพลังครับ ของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยก็ เพิ่นปิดประตูแล้วครับ ก็เลยก็ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะชมเอาเบิ่งแต่ตู้นี่ก็สุดยอดแล้ว ส่วนขุมพลังก็ น่าสิมีคลิปของหลายๆคนลงไปให้เบิ่งแล้วนะครับ หลายๆช่องลงไปให้เบิ่งแล้ว ส่วนบ่าวมุ้ยก็ขอลงให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับ เพื่อบ่เป็นการ ล่วงล้ำของทีมงานเพิ่นเนาะครับเนาะ ชมเบิ่งแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว กับ ทีมงาน ขุมพลังกับ ชอช้างมิวสิกชัยภูมิครับ กับบวกกับเสียงกลางอาเมเจอร์สาวประทายโคราชครับ มันก็สุดเท่านั้นแล้วครับพี่น้อง ว่าหาเข้าไปก็สิเป็นการรบกวนทีมงานเพิ่นกำลังทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นทีมงานเครื่องเสียงครับเพิ่นกำลังเตรียมการเดินสายลายสายแลนครับ ทีมงานเครื่องเสียงเครื่องจอจอ แอล อี ดี เครื่องไฟครับ กำลังเตรียมสาย เดินระบบสายนะครับ ว่า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอขอบคุณครับ